สวัสดีครับ พอดีวันนี้ขับรถมาเรียนนะครับ ก็เห็นกำลังอินเทรนกันนะครับ ก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาได้เพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงว่า รักสลายย่อนสาย Pokemon นะครับ เป็นเวอร์ชั่นภาษาอีสานนะครับ ก็ลองรับฟังกันดูนะครับ มีแต่เนื้อเพลงนะครับ ยังไม่มีดนตรี แล้วก็ยังไม่มี เอ็ม วี นะครับ ถ้าใครจะเอาไปทำต่อก็ขอความกรุณาให้เครดิตกันนิดนึงนะครับ เพราะเป็นกำลังใจเพื่อจะได้สร้างสรรค์เพลงใหม่ๆขึ้นมานะครับ ลองฟังนะครับ เพลงฮักสลายย่อนสาย Pokemon นะครับ ก่อนอยู่ปีสามปีนี้คนงามสิขึ้นปีสี่ คบกับอ้ายมาหลายปี บ่เคยสิมีวี่แววเปลี่ยนไป ต๊กมาปีนี้ หัวก็เริ่มเปิดเทอมใหม่ๆ อีหยังสั่งมาดลใจ ให้เจ้าเปลี่ยนไปเป็นฮ้ายอีหลี อยากได้ iPhone อ้ายก็อดทนหาเงินซื้อให้ เฮ็ดเวียกก็เมื่อยหลายหลาย แต่เพื่อหวานใจทนได้คนดี เห็นน้องดีใจ เหนื่อยมาก็หาย อ้ายฮักอีหลี บ่คิดว่าเรื่องส่ำนี้ สิเป็นเหตุผลให้คนปันใจ ฮักสลายย่อนสาย Pokemon บ่หลับบ่นอน เที่ยวว่อนไปกับผู้ใหม่ ผู้บ่าวเรียนคอมมาตะล่อมน้องก็ยอมไป จับ Pokemon มองใด จังบ่รับสายเป็นไห้อีหลี ถิ่มอ้ายบ่ว่า แต่น้องจ๋าอย่าถิ่มการเรียน พ่อแม่ที่ถ่าอยู่เฮียน ฝากอ้ายซอยเตือนซอยบอกคนดี สิฟ้องนายกให้ยกเลิกเล่นเกมแนวนี้ อุอังใจอ้ายอีหลี Pokemon ผีเฮ็ดอ้ายช้ำใจ ฮักสลายย่อนสาย Pokemon บ่หลับบ่นอน เที่ยวว่อนไปกับผู้ใหม่ ผู้บ่าวเรียนคอมมาตะล่อมน้องกะยอมไป จับ Pokemon ม่องได๋ จังบ่รับสายเป็นฮ้ายอีหลี ถิ่มอ้ายบ่ว่า แต่น้องจ๋าอย่าถิ่มการเรียน พ่อแม่ที่ถ่าอยู่เฮียน ฝากอ้ายซ่อยเตือนซ้อยบอกคนดี สิฟ้องนายกให้ยกเลิกเล่นเกมแนวนี้ อุอังใจอ้ายอีหลี Pokemon ผีเฮ็ดอ้ายช้ำใจ ขอบคุณครับ